กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันที่มันตายนะ ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตกบรรยากาศบ้านเอง มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เตรียมมือเอาไว้ได้เลยครับ เตรียมปิดหน้าไว้ได้เลย ฉากขับรถฉากนี้นะครับ โอ้โห ตอนอ่านในนิยายนะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เรากลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่สอง และเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ของหนังสยองขวัญที่คอหนังผีหลายๆ คนในบ้านเรารอคอยครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าธี่หยดนั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนทราบเพราะว่าธี่หยดเริ่มต้นจากการเป็นกระทู้ในพันทิปนะครับที่มีคนเข้าไปตามอ่านจำนวนมากครับ แล้วก็กลายมาเป็นทั้งเรื่องเล่าในรายการวิทยุ The Ghost แล้วก็กลายเป็นนิยายฉบับที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดมากพอสมควร แล้วก็ล่าสุดก็กลายมาเป็นภาพยนตร์ครับ
แย้มใช่ไหม เป็นไงบ้างลูก
ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องราวของธี่หยดตั้งแต่กระทู้ในพันทิปเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดอะไรชัดเจนเท่ากับที่เราอ่านในนิยาย หรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้ดูในภาพยนตร์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คำว่าธี่หยดเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มันแปลว่าอะไรเนี่ยเรื่องเล่าต้นฉบับเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีการไขปริศนาคำตอบอันนี้ แต่ดูเหมือนว่าในหนังเนี่ยจะพยายามทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นครับ ตัวหนังเรื่องธี่หยดเนี่ยออกมาตั้งแต่ตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าผู้กำกับอย่างคุณคุ้ยทวีวัฒน์ วันทาแกไม่ได้เลือกจะเดินทางแบบที่หนังสยองขวัญหรือว่าหนังผีปัจจุบันชอบเป็นครับกับการเป็นแบบ slow burn ค่อยๆไปผีบ้างไม่ผีบ้าง หรือบางทีไม่มีผีจริงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ธี่หยดมาแบบหนังผีหนังสยองขวัญมาแบบ Evil Dead เลยครับ โชงชาง แต่ว่าดูมีความเป็นสากลครับ แล้วก็มีการเน้นงานทางด้านภาพที่น่าสนใจ กระทั่งว่าในตัวอย่างนี้เฉลยครับว่าเราจะได้ดูธี่หยดใน IMAX ครับ ตัวอย่างนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ผมว่าเราไปดูตัวอย่างธี่หยดพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
รอด้วย
สามสาวนะครับ สามพี่น้อง อื้อหือ
นี่ มองอะไรเหรอ
ยี่ ยี่มองอะไรอ่ะ ผมโคตร อืม นั่นไง ยืนอยู่ ผมไม่ชอบเสียงอย่างนี้เลย อืม
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน ให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อย
อ๋อ เขาเอาแบบนี้เลยครับ
ใครจะอยู่ก็อยู่ ข้าไม่อยู่แล้ว
ก็คือยักษ์กลับมาเพราะว่ามีเรื่องนี้เลย
ถ้าลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกันแต่มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
นี่ ในนิยายเปิดด้วยเรื่องเด็กคนนี้ครับ
วันที่มันตายนะ
ซึ่งชื่อนาค
ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตก
แย่
ศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้วสามสี่วัน บรรยากาศบ้านเองมันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
นั่นไง เย้
ใช่ไหม เป็นไงบ้างลูก
เพลีย
นี่ในนิยายก็ไม่ผีขนาดนี้
อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ ก็อย่าไปทัก แล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก
ฟันกอไผ่
ก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน
อือหือ แย้ม แย้ม ผมว่ามันไม่มีของที่อยู่ในนิยายเพียบเลยเนี่ย เนี่ย อีช่วยอีห่า มันล้วงอะไรขนาดนี้เนี่ย
เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่าคนกับผีมันก็ไม่ต่างกันนะยะ
บทสรุป อ่าลุงลุง
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่ สนุกชิบหาย
อือหืออย่างนี้เลยวะเนี่ย อ๋อ ฉากรถเนี่ยจะเป็นทีเด็ดเลยนะครับโคตรแอคชั่น แย้มอย่าเคาะขนาดนั้นสิ
พี่หยาดเปิดหน่อย
ไม่มึงเคาะแบบ
ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
นั้นแย้มเปิดเองแย้มเอามือแหกเข้ามาแล้วโอ้โห ที่สุดของความสยอง Experience in IMAX นี่แหละครับตัวอย่างที่สองของธี่หยดครับ ตัวอย่างหนังเนี่ยเปิดมาด้วยต้นไทรนะครับซึ่งใครที่อ่านเรื่องเล่ามาแล้วเรารู้ได้เลยครับว่าต้นไทรนี่คือฉากสำคัญต้นที่ต้นทางของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเอาจริงๆพอเห็นต้นไทรเนี่ยมันดูมีความเป็นไทยสูงมากๆนะครับแล้วก็ภาพที่มีการถ่ายทำออกมาก็ค่อนข้างจะสวยครับสมกับการที่ไปฉายบนจอ IMAX กันนะครับพร้อมกันนั้นนะครับตัวอย่างปล่อยให้เราได้เห็นสามตัวละครสามพี่น้องครับนั่นก็คือหยาดแย้มแล้วก็ยี่นั่นเองครับ
มองอะไรเหรอ
ดีไซน์เสียงประหลาดที่เป็นเสียงหลอนประจำเรื่องนะครับที่เป็นคำว่าธี่หยดเนี่ยเอาจริงๆตอนเราอ่านเรื่องเล่าแล้วก็อ่านนิยายเนี่ยหรือกระทั่งตอนฟังเรื่องที่เจ้าตัวเข้ามาเล่าในรายการ The Ghost เนี่ยเราก็จินตนาการไม่ออกนะครับว่าตัวละครหยาดหรือว่าคุณแม่ของผู้เล่าเนี่ยเธอได้ยินคำว่าธี่หยดในลักษณะไหนดังนั้นอันนี้เป็นโจทย์ที่ทางทีมงานหนังต้องเป็นคนดีไซน์ครับว่าธี่หยดในหนังเนี่ยออกเสียงแบบไหนมันถึงจะน่ากลัวที่สุดครับแล้วเขาก็ตัดสินใจทำมันออกมาแบบที่เราได้ยินในตัวอย่างครับนั่นก็คือเป็นคำที่ค่อนข้างจะฟังแล้วคลุมเครือครับไม่ได้ชัดเจนว่ามันเป็นคำว่าอะไรกันแน่ครับ เนื้อเรื่องในหนังก็คือดำเนินไปตามเรื่องเล่าต้นฉบับเลยครับก็คือทั้งสามพี่น้องเนี่ยไปเห็นอะไรสักอย่างครับไม่รู้คนหรือว่าผียืนอยู่ที่ต้นไทรครับ
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน
ส่วนของตัวละครลุงยักษ์นะครับหรือว่ายักษ์ที่รับบทโดยคุณณเดชน์นะครับอันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดที่ตัวภาพยนตร์เพิ่มขึ้นมาเลยครับว่ายักษ์กลับมาที่บ้านด้วยเหตุผลนี้เลยครับก็คือลุงลุงมหันที่เป็นเหมือนหมอยาหมอผีเนี่ยแกเขียนจดหมายไปตามยักษ์กลับมาเลยครับเพราะเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแล้วก็เรื่องในหนังเนี่ยเท่าที่ปล่อยออกมาในตัวอย่างนะครับก็คือเขียนให้คนเริ่มย้ายออกจากหมู่บ้านเลยครับเพราะมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดปวดท้องแล้วก็เสียชีวิตนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างครับ
บรรยากาศบ้านเองมันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เราเห็นฉากการปล่อยของปล่อยผีในหนังนะครับแล้วก็เป็นฉากที่น่าตกใจมากๆครับโดยเฉพาะฉากที่นางเอกอยู่ในมุ้งเนี่ยคือเรารู้นะครับว่ามันมาแน่ๆแต่มันไม่มาสักทีครับแล้วสุดท้ายมันก็มาแบบเต็มๆ ซึ่งผมเชื่อว่าไอ้นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับส่วนน้อยของหนังเรื่องนี้เท่านั้นไอ้เต็มๆในหนังเต็มๆเนี่ยโอ้โห เตรียมมือเอาไว้ได้เลยครับเตรียมปิดหน้าไว้ได้เลย
เป็นไงบ้างลูก
เฮีย อึดอัด
ในตัวอย่างเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวละครแย้มนะครับที่สีหน้าสีตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจังหวะตกใจอีกหนึ่งจังหวะก็คือฉากในห้องแต่งตัวนะครับที่แย้มกำลังจะหาเสื้อแล้วก็อยู่ๆก็มีผู้หญิงมานั่งอยู่บนขอบหน้าต่างซึ่งอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดจากทั้งเรื่องเล่าแล้วก็ในนิยายเนี่ยไม่ได้มีฉากนี้นะครับดังนั้นเราค่อนข้างมั่นใจได้ครับว่าถึงแม้ว่าเราจะอ่านมาแล้วไม่ว่าฉบับไหนหรือว่าฟังฉบับไหนมาแล้วก็ตามนะครับหนังเรื่องธี่หยดน่าจะมีอะไรที่เป็นของใหม่ที่เราได้เห็นครับเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเรื่องเล่าผมนับไปจนถึงนิยายเรื่องธี่หยดเนี่ยอันนึงที่ผมว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันค่อนข้างจะแตกต่างจากหนังผีไทยทั่วไปนะครับก็คือเรื่องราวของหมอผีนั่นเองครับ
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
ต้องยอมรับครับว่าหนังไทยยุคใหม่ๆเนี่ยมักจะได้รับอิทธิพลจากหนังฮอลลีวูดครับตัวละครสำคัญของหนังผีไทยที่มีเป็นประจำอย่างหมอผีก็เลยหายหายไปบ้างครับแต่ธี่หยดเนี่ยมีการตีความผู้มีวิชาผู้มีความรู้หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเป็นหมอผีเนี่ยได้อย่างน่าสนใจครับเพราะว่าตัวละครจ่ามหันที่มาเป็นคนคอยดูแลครอบครัวของตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยตามนิยายเองเนี่ยแกไม่ได้บอกนะครับว่าแกเป็นหมอผีแกเป็นหมอแพทย์แผนโบราณแต่แกแค่มีความรู้เรื่องแบบนี้เท่านั้นเองครับ
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึงกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่
ตอนท้ายของตัวอย่างเราจะเห็นฉากที่มีการขับรถนะครับไม่สปอยเนื้อหานะครับแต่จะบอกไว้ว่าฉากขับรถฉากนี้นะครับโอ้โหตอนอ่านในนิยายนะผมเป็นคุณคุยทวีรันทานะผมอ่านผมก็อยากทำเป็นหนังครับโคตรแอคชั่นเลยครับมันยังก็ดูหนังพวก Evil Dead ฉากตะลุยผียาวๆนะครับที่จะมีอะไรประหลาดๆปรากฏขึ้นระหว่างการเดินทางครั้งนั้นตลอดเวลาซึ่งไอที่ทำออกมาในตัวอย่างเนี่ยต้องบอกว่าเหนือไปกว่าจินตนาการที่เรานึกถึงตอนเราฟังเรื่องเล่าหรือว่าเราอ่านนิยายด้วยซ้ำไปครับ สุดท้ายแล้วแย้มโดนอะไรเข้าไป
พี่หยาดเปิดหน่อย
ผมเล่าแบบนี้ครับในฐานะของคนที่อ่านกระทู้ในพันทิปแล้วฟังเรื่องเล่าจาก The Ghost เรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่านนิยายธี่หยดจบไปหมดแล้วนะครับพัฒนาการของเรื่องธี่หยดที่มีการเขียนออกมาเนี่ยมีการเติมรายละเอียดระหว่างทางมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกระทู้ในพันทิปจนกลายเป็นนิยายเนี่ยมีการเพิ่มเติมรายละเอียดให้กับเราในฐานะคนอ่านเนี่ยมากพอสมควรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครในเรื่องไอ้เรื่องที่มาของเสียงธี่หยดแปลว่าอะไรเนี่ยอันนี้ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าคนเขียนไม่เข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรซึ่งก็มีการตีความออกไปต่างๆนานามากมายครับแต่ในฉบับนิยายเนี่ยเอาจริงๆแล้วมีการลงรายละเอียดพอสมควรครับว่าอะไรทำให้แย้มกลายเป็นแบบนี้แล้วมันคืออะไรกันแน่พูดเป็นภาษาคนดูหนังผีก็คือมันคือผีอะไรนะครับเขามีการเฉลยเป็นคำตอบชัดเจนอยู่ในนิยายครับคำตอบเหล่านั้นจะถูกเอามาขยายได้อย่างน่าสนใจแค่ไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของภาพยนตร์ครับ สรุปโดยรวมเนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยธี่หยดเนี่ยเราเรียกว่าเนี่ยแหละครับมันคือหนังผีครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยความจริงแล้วคำว่าหนังผีเนี่ยมันกินความหมายกว้างไปกว่าเดิมนะครับเมื่อก่อนพอพูดถึงหนังผีเราก็จะต้องนึกถึงตัวละครที่ตายแล้วกลายเป็นผีแต่ณวันนี้คำว่าผีเนี่ยมีการตีความกว้างออกไปครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับสากลนะครับผีเป็นวิญญาณชั่วร้ายก็ได้ผีเป็นซาตานก็ได้ผีเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เพิ่งตายไปแล้วกลายเป็นผีครับในธี่หยดก็เข้าข่ายนั้นครับไม่ได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่าไอ้สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นผีหรือว่ามันเป็นวิญญาณอะไรกันแน่ครับแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมของหนังเรื่องธี่หยดที่มีการปล่อยตัวอย่างออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นสากลสูงมากๆครับเรียกว่าเอาไปสู้กับหนังฝรั่งได้เลยละครับแต่เป็นการเอาไปสู้กับหนังฝรั่งในแบบไทยซอฟต์พาวเวอร์แท้ๆครับถ้าถามว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราอะไรที่ส่งพลังที่สุดนะหนังผีนี่แหละครับผมว่าเราสู้ใครก็ได้ครับอาจจะสูสีกับอินโดนีเซียด้วยซ้ำไปนะครับและยิ่งกว่าฉากผีหลอกกับการดีไซน์การผีออกในเรื่องเนี่ยสิ่งสำคัญของธี่หยดก็คือพล็อตครับพล็อตของเรื่องเล่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่และเรื่องราวทั้งหมดจะไปเฉลยลงตรงไหนครับรอดูในภาพยนตร์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครเป็นคอหนังสยองขวัญที่อยากจะเห็นผีแบบเต็มๆตาแล้วก็ IMAX เลยครับหนังเรื่องธี่หยดจะเข้าฉายในระบบ IMAX แบบเต็มๆนะครับออกมาเป็นอย่างไรรอหนังเข้าแล้วเรามาพูดถึงกันอีกทีนะครับและนี่คือตัวอย่างสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องธี่หยดเตือนเอาไว้นิดหนึ่งครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านเรื่องเล่าไม่เคยฟังเรื่องเล่าในรายการ The Ghost หรือไม่เคยอ่านนิยายเรื่องธี่หยดเลยแม้แต่น้อยเรียกว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธี่หยดเลยเนี่ยผมแนะนำในฐานะคนที่อ่านแล้วก็ฟังมาทุกมีเดียหมดแล้วนะครับว่าถ้ายังไม่รู้เรื่องราวไปดูหนังก่อนเลยครับเพราะผมอิจฉาพวกคุณมากนะครับคุณจะได้รับอรรถรสของการดูธี่หยดแบบเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยย้อนกลับมาอ่านเรื่องเล่าฟังเรื่องเล่าอ่านนิยายก็คงจะไม่สายอะไรครับและนี่คือทั้งหมดของตัวอย่างธี่หยดจากผมจีนวิวไฟเดอร์ในรายการ Trailer Reaction ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง